ค่ะนี่ค่ะ การจักหน่อไม้ของพ่อเฒ่าถาเด้อ อยู่กับป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วิธีการจักหน่อไม้อ่าซอยหน่อไม้แกงเที่ยงค่ะ อันนี้ก็กล้วยบวชชีเบนโกโก้ค่ะ เอาไปให้ เอฟ ซี อยู่บ้านลุงพลเนาะคะ อ่าตอนนี้ก็ ยายก็ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็จะมาแกงกินอยู่บ้านคุณเบนค่ะ แล้วก็จะชวนเขาย่า
ยายลองชวนแกงหน่อไม้
ไปไหน
ชวนกินแกงหน่อไม้ด้วย
อืม เปรี้ยว หวานเกินบ่
โอ้ ได้เยอะไหม
ฮะ
ไม่
สามหน่อ
ก็บอกว่ามีคนเอา กล้วยสาบมาให้ค่อยสามถุงถามดิใครเก็บไว้ สั้นๆนะ
อ๋อ อ๋อ ต้อง ต้องอยู่ถามแอดมิน ต้องถามแอดมินป้าแตน
อืม
ไปแล้วบอกเอาไปแล้วบอกเมื่อวานอัน
แต่ข้อก็บ่จักเราจักสิไปถามน้ำไผถามแล้วไม่เขาไม่จักแล้ว
บอกไปเอาเลยตามาให้ตานั่นแหละ
กล้วยสี่หวีแหละ
อืมเพราะว่าจะเอาเอาไปถามแอดมินอยู่บ้านป้าแตนนั่นแหละ อืม
แล้วก็จะเมื่ออาบน้ำแล้วก็จะมาใหม่
เอาจ้าจ้าจ้า
พอดี
พอดีอันนี้เอาไปนี่ไปห้า
พอดีหน่อไม้จืดนะ
พอดีต้มหน่อไม้จืด
ตอนนี้ก็เอาคลิปมาปูทาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม
จักหน่อไม้นะ
เดี๋ยวเอาคลิปลุงถาก่อน
อะไร
เอาจะมาเอาคลิปไปแล้วมัน
เดี๋ยวมีดไม่คม
มีดไม่คมวะ
โอ้ หน่อไม้ค่ะสามหน่อเต็มกระด้งเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
อันนี้กล้วยบวชชีนะคะ ไม่ใช่คนบวชนะ อืม จัดให้
จ้า
เอฟ ซี สองดอกมื้อเช้านี่หัวเตอะหัวเตินประจัดบ้านหน้าตายด้วย โอ้ยคักนอเจ้าย้ายวะห้าง คอยมีแม่นสายป่วนเด้อคอยสายหาอย่าเข้ามาช่องคอยว่ะ
แกงหน่อไม้หน่อไม้อะไรลุง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ถา
หน่อไม้ไฟป่า
เดี๋ยวจะทำไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่าจะ กินแกงสูตรหน่อไม้ลุงถานะคะลุงถาจะแกงหน่อไม้นะ
เที่ยง
เขาไปได้แกง
คะ
อ่ะแบบหิวๆนะมันทางแซ่บ
เด้อ
อืมบายบาย
แกงหน่อไม้
ให้เขาแกงเอง
แกงจากแลบๆใช่บ่
อืม
จากแลบจากแลบๆแล้วก็
มันไม่เล่นหรอก ดูมีดแล้วมันไม่คม
จักอ่อนๆนะ
อ่อนๆแล้วก็ใส่ผักเน่าบ่
นะจะกินผักเน่าบ่ผักสะเงะได้นะของแม่
อืม
บ่
มีอยู่
แล้วแต่
โอ้ยได้พักเชียงเงี้ยเขาก็มีชื่อเลยเนาะคอยจะมีชื่อ
บ่เสื้อผักสะแงะ
ฟังเนานะ
โอ้ย
บ่
สิช้าเนี่ย
แกงผักสะแงะเนาะ
แล้วก็เจ้าเจ้ามาแกงจะไปจ้ะ
แล้วมีผักอะไร
ไม่แกงเด้อ
ให้แม่เบ้นนะแกงใส่น้ำใบ
เมื่อ
มีอ่าเห็ด
น้ำยานางเข้มข้น
อ่าเห็ดเห็ดหูหนูด้วย
อ๋ออย่านางเข้มข้น
เห็ดกระตันนะ
จ้า
เจ้าบ่มากินบอกข้าวเที่ยง
เดี๋ยวไปส่งของกันข้าง
มา
ไปส่งของแล้ว
ใน
ของก่อน
ก็มาเด้อ
จ้า
โอ้ยเพื่อผมหมอ
เพื่อมันจะจืดนี่เอาเอาน้ำตาลผงชูรสใส่เยอะๆจืดจืดเร็ว
พอพอแล้ว มันไปเกี่ยวดอกบางๆเท่านี้นะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะชามานิพีทวันนี้ได้เท่าไหร่จ๊ะ
อ่า
ยังไม่ได้ไปรับ
โอ้ลุงพลเอาไปวานอนน้ำแล้ว
ยังไม่ได้ไปรับ
โอ้เอา
<laughs> ของ
สะ
อีกแล้ว
ลุงออก
สามาลพิษหรือลูซิเซ็ต
กู
ชามานิพีท
รูทีนด้วยนี่วันนี้
รูทีนก็มาเหรอ
รูทีน มา มีคนเอายัง เอาแล้ว
มันเหม็นอยู่บอกว่า
ของคุณแม่เพื่อนน่ะ
ของย่าได้เก้าร้อยของเบนได้
จะไป ต่างประเทศ
ตกตกลงแล้วมันเพลือแน่แน่เดี๋ยวนี้
สี่ร้อยแต่ของ เอาเขาไม่ได้บุญแล้วลุงก็ไม่ได้พูดให้ย่าฟังว่าเอาไหมเอาไหมเงินค่าคอม
เขาเอามาจ่ายวันนี้นะลูทินเซตไม่ใช่ซามาดิพิษเด้อ
จ๋าเหรอ
อ๋อ
เออซามาดิพิษอ่ะ
ว่ารู้ที่เช็ดในวันนี้นะ
ต้นอ้อนะเขาเข้าเมืองอยู่
อ๋อแล้วแล้วลุงได้เท่าไหร่ของ
พันกว่า
ของฟาซีได้เท่าไหร่
ได้หมื่นเอ็ด
อ๋
ได้หมื่นเอง
พันเอ็ดของแกเนี่ย
อได้หมื่นเอ็ดอ๋อ
ดีใจด้วย
ของย่าได้เก้าร้อยแต่ว่าที่ที่แท้มันเป็นย่าเข้าใจผิดรูทินแซด
ลูทินเซตได้บายมั่งมีอ่ะ
อ๋อรูทินแซดอ๋อชามาที่พีนี่ยังไม่ได้
อ๋ออันนี้
ยัง
อันนี้คือรูทีนแซดใช่ไหมที่
ต่อ
อ่ารู
เรา
ไป
ทินแซดอ๋อดีใจมาก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าวัน
ได้เก้าร้อย
เบน
ไหน
จ้า
ได้รอบเดียวกับเขาด้วยนะ
จ้า
เออ เข้าใจผิดนะคะ เอฟ ซี
ได้ค่ะ
ลุงพล
เข้าใจผิดนึกว่า
สองร้อย
ลุงพลยังพูดอยู่ใครถ้ายังไม่ทันได้ก็
นึกว่ามามาดี้
เดี๋ยวก็จะได้มันรอต่อไปเพราะว่าบางคนมาเข้าใหม่เนาะ
อืม
อืม ใช่ค่ะใช่
อร่อยอืม
เดี๋ยวก็จะเมื่ออาบน้ำแล้วก็จะมานั่งไลฟ์สดบ้านเบนเอาอะไรหอบมาพี่ละ
จ้า
เปลี่ยนสไตล์ใหม่ว่ะ วันนี้เบื่อเชงแล้วบ้านเจ้าของร้อน
จ้า ร้อน
ขึ้นไปเก็บเพชรเมื่อเช้านี้ก็บ่มีไปส่องเบิ่งแล้ว
ไม่มีเลยปะเห็นแล้ว
ไม่ออกใช่ไหมป้า
ไลฟ์สดมาก็ได้คนดูตั้งเยอะแยะ
ไม่ออก
อืม
แล้วก็มา
จ้า
จัดหนักเฮือนหน้าตายอีกหัวตาเจอมัวแทบจะ จากดิ้นจากงอเราบ่เคยได้ยินคอยว้าวเด้
เหรอ
อืม
กินมาม่าอยู่เรื่อยนะระยะ
ตัดออกก็ได้ค่ะลุงค่ะ
กินมาก
ลอกออกเลยก็ได้
ล้างออกก็ได้ไปแล้วแล้วเจ้า
บ่อันนั้นอันนั้น
เจ้าเอาน้ำเสียแล้วก็สลาวสลาวแล้วก็เอาโทอนต้นอันนี้นะ
ค่ะได้
ที่ดินมันก็แล้วลงอยู่เตะ
เอาเล็มออกแน่อันนั่นมันน่ะเออเสียดายเห็นหยังแข็งกระโด
เรียกบอกว่าสิได้ ก็แข็งเนาะ
ค่ะ
ป้าบ่แม่นแข็งปะโถจีวะ
ขอบคุณค่ะเอฟ ซีนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับเบนซ์นะคะ นี่
ใช่
ตัดออกเลยกระจ้างเราไม่ต้องกินเยอะ
สองท่านนี้นะคะจะพามาแกงหน่อไม้ที่บ้านเบนซ์
เอาเอาไว้คนแค่ไม่มี
เชิญเอฟ ซี ทุก
ฝา
กิน
ท่านเลยนะ
ซีกับ
ป้า
มาดามนะคะ สูตรฝาซีแกงหน่อไม้
อ่า
มาดามเป็นคนหาฝาซีเป็นคนแกง
นี่ มันเท่าเลยที่มือว่าเจ็ดโดด
แน่
จั
อืมโอ้
ก
โอ้ยลุง
ไปล้างมือ
เธอเลย
ค่ะ
ก่อนลุง
ไป
คมใช่ปะ
เอาจักต่อเลย
โอเคนะคะ
โอ้ย
โอ้ขอขอบคุณนะคะ
นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวให้เบนจักต่อค่ะขอขอบคุณค่ะ
มีดเข้าอะค่ะมีดเข้าสักหน่อยนะคะ
บ๊ายบาย
ต้องระวัง